ดูสภาพลูกนะครับ ลูกใหญ่ๆลูกสวยครับ นะครับ
800แล้ว
ฮะ
หมดแล้วไปเมื่อกี้ลูก7 โลอ่ะ พันกว่าบาท
ก็ พันกว่าบาทลูกหนึ่งนะ คุ้มแล้วก็ สภาพดินนะต้นก็ กี่ปีต้นขนาดนี้กี่ปี
7-8 ปีพ่อ
ก็ประมาณนี้นะ ก็ดินครับดินแล้วก็น้ำ ดินนี่อุ้มน้ำมาก นะครับ ก็โอเคไว้ดูว่าเรามาดูจริงๆครับ ศึกษา นะ
ไม่ใช่ดินร่วน ที่จันทร์เป็นดินร่วน
ลูกสวยนะครับ เชื้อโรคไม่ค่อยมีที่จันทร์เป็น มัน ไม่เหนียวนะ
ดินร่วนพ่อดินร่วนดินทราย
ร่วนทรายนี่เหนียวนะเหนียวแดง
ดิน
ติดรองเท้าเลยนะเนี่ย
นี่จะเป็นดินร่วนผสมดินเหนียวพ่อ
กิจกรรมเสริมของสวน อะไรนะสวน
บ้านคูน
บ้านคูนก็มี โฮมสเตย์กับสวนน้ำ นะครับ หน้าไม่มี ทุเรียนก็ ผลไม้อื่นเสริม ก็สวนน้ำก็กำลังปรับปรุงครับ เดิมทีว่าจะมานอน ที่นี่ แต่ว่าปรับปรุง แล้วขออนุญาตเดินรอบรอบสวน ทุเรียนและสวนน้ำ ตรงนู้นก็เป็นโฮมสเตย์นะครับ ทำครบวงจรเป็น สวนของคนรุ่นใหม่ นะครับรับ ช่วงมาจาก คุณพ่ออู้ ดูกล้วยต้นเนี้ยต้องปีน
ต้นเริ่มเลย
เริ่มทุเรียนก็เก็บไปหมดแล้วก็ไว้กินข้างนอกนี่ตอนนี้ก็เหลือๆไว้ดูลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่มาก โอ้ลูกสวยนะครับนะ โอ้โห
อยู่นี่เยอะนะ
ครับ
อืม
กำลังออก ครับ โอ้ เนี่ยก็ อากาศแล้วก็ดินแล้วก็การดูแลรักษาน้ำ ครับเต็มพอดี
อันนี้หลายอันนี้เป็น10 ลูกเลยเนี่ย
บอกต้นเป็นหมื่นเนี่ย
เนี่ยตอนนี้เขายังไม่เก็บเลยโอเคเลย
อีกนานเลยพ่อ
เอาคนจันทร์ไปวิเคราะห์ดิมัน อายุเท่าไหร่แล้ว
นี่ใกล้สุก
ไม่ใกล้ใกล้จัง
ใกล้
ยังนะ
ใกล้แล้ว
ใกล้นะ
ใกล้แล้ว
สองลูกคู่เนี่ย
เนี่ยลูกนี้ใกล้แล้ว
ประมาณลูกละ
4 โล
4 โลแล้ว
4 โลได้
4 โลได้นะครับ ข้างบนยังเขาไม่ผูกเหมือนกันนะยังไม่ผูกเนาะ
ยังเพราะต้นมันยังไม่ได้รับน้ำหนักมาก
ต้นยังไม่รับน้ำหนักเยอะ
ถ้ากิ่งหนึ่งเป็น สิบลูกแล้วไม่ไหวไงครับ
อากาศเหมือนที่จันทร์เลยครับ
มันก็อยู่จันทร์
ที่จันทร์เลยแล้วก็ดินเป็นดินแดงแล้วดินลูกรังแดงนะครับให้ดู เนาะ นี่ก็ตัดแต่งกิ่งเพื่อจะ ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ครั้งเดียวปีละครั้ง
ก็ช่วงไม่มีทุเรียนเขาก็ทำสวนน้ำครับ สวนน้ำมีโฮมสเตย์
มัน มีของเขาปล่อยธรรมชาติ
อ้าวได้เห็นดินละโหมาดูดินเนี่ยอย่างเงี้ยดินที่นี่เป็นอย่างเงี้ย สีแดงเหมือนดิน ลูกรังแดงเป๊ะเลย โอเคแล้วแบตผมจะหมดละ
แม่พิมพ์เรียกแม่ในห้องไม่ไป
เดี๋ยว จะไปตัดต่อแล้ว
พิมพ์ไปเรียกแม่ไม่อยู่
อัพ YouTube ขึ้นเอง
ตดถึงขั้นเนี้ย
เป็นยูทูบเบอร์
พิมพ์ตดในรถ
รุ่นแรก
มันไม่ได้ยินเหรอ
โอเค คนที่ติดตามมาก็บ๊ายบายลา
ตอนกินยังไม่ ตอนกินทุเรียนไปแล้ว
EP นี้